ก่อนรับชม รับฟัง ผมขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่ยี่สิบสวีเจียไม่รู้ว่ามีคนที่กำลังจะโดนตัดลิ้นแล้วเพราะตอนนี้เขากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการทำบัญชีอ้อไม่ใช่บัญชีที่เหอจังกุ้ยหอบมาให้เขาตามคำสั่งของผู้เป็นนายหรอกนะทว่าเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายของเขาเองต่างหากหลังจากที่ทำบัญชีสวีเจียพบว่าตอนนี้เขาเหลือเงินเพียงเก้าร้อยตำลึงเท่านั้นซึ่งเขายังมีรายจ่ายรออยู่ไม่น้อย เลยต้องรีบหาเงินเพิ่มสวีเจียคิดแล้วก็นั่งร่างแผนงานของตนเองสวีเจียรู้สึกว่าเขามีโครงการที่อยากทำหลายอย่างเขาจำเป็นต้องวางแผนให้ดีจัดหมวดหมู่ให้โครงการที่เขาคิดจะทำนั่นก็คือโครงการระยะสั้นและโครงการระยะยาวสวีเจียใช้เวลาทำงานอยู่ราวๆหนึ่งชั่วยามก็นึกขึ้นได้ว่าถึงเวลาที่ต้องไปเล่านิทานกล่อมเจ้าตัวน้อยเข้านอนแล้ว จึงได้วางมือชั่วคราว แม้ว่าจะอยู่ในช่วงรีบสร้างตัวทว่าหากไม่ลืมจริงๆสวีเจียก็จะพยายามหาเวลาให้เจ้าตัวน้อยให้ได้มากที่สุดสวีเจียตั้งใจเอาไว้แล้วว่าเมื่อเขารับเลี้ยงเจ้าตัวน้อยเป็นลูกชายแล้วเขาก็จะเลี้ยงดูอีกฝ่ายเป็นลูกชายจริงๆหมายถึงว่าเมื่อเด็กเขาได้รับการเลี้ยงดูอย่างเอาใจใส่และอบล้อมไปด้วยความรักแค่ไหนสวีเจียก็จะทำตามนั้นส่งมอบความรักความอบอุ่นที่ได้จากผู้เป็นพ่อทั้งสองให้กับลูกของเขาเอง คุณชายมาแล้วหรือเจ้ากะเมื่อสวีเจียเข้าไปในห้องนอนก็ได้ยินแม่นมเมิ่งพูดประโยคนี้น้ำเสียงนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความดีใจบนใบหน้าที่แม้จะมีรอยแผลเป็นรอยใหญ่แต่ก็สามารถมองเห็นได้ถึงความงามนั่นก็มีรอยยิ้มกว้างให้เห็นสวีเจียไม่ได้ที่จะคอมเมนต์มองแล้วกล่าวหยอกล้อ เหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าเจ้านั้นกำลังรอข้าเล่านิทานให้ฟังมากว่าลูกจิ้งของข้าล่ะเมื่อสวีเจียพูดออกไปแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มเขินอายบนใบหน้าของแม่นมเมิ่งและแม่นฟางนิทานของคุณชายสนุกมากเจ้ากะบ่าวยิ่งฟังก็ยิ่งอยากฟังมากขึ้นไปอีกเจ้ากะแม่นมเมิ่งพูดซึ่งก็คือการยอมรับแล้วนั่นแหละว่าตนเองนั้นรอฟังนิทานจากสวีเจียยิ่งกว่าที่สวีจิ้งน้อยรออีก สวีเจียหัวเราะในลำคอจากนั้นก็เดินขึ้นเตียงไปนอนใกล้ๆผู้เป็นลูกชายที่บัดนี้ได้ส่งตาแป๋วๆมองเขาทั้งยัง ยิ้มจนเห็นฟันกระต่ายมือน้อยก็ยื่นมาคล้ายจะต้องการคว้าเขาเอาไว้สวีเจียหัวเราะแล้วยื่นนิ้วตัวเองไปให้และเพียงแค่ยื่นไปก็ถือมืออันเล็กๆแต่แรงไม่เล็กคว้าหมับเข้าทันทีแรงเยอะจริงๆนะเจ้าลูกหมูสวีเจียพูดแล้วใช้ปลายนิ้วอีกข้างนั้นเขี่ยแก้มใสๆของลูกชายเล่นจากนั้นก็เล่านิทานต่อ สวีเจียเล่านิทานอยู่เพียงไม่นานสวีจิ้งน้อยที่ตอนนี้ตัวอ้วนกลมขึ้นมากก็หลับตาพริ้มแล้วและเมื่อสวีจิ้งน้อยหลับสวีเจียก็เห็นแววตาเสียดายจากแม่นมทั้งสองและยังเห็นความต้องการอยากจะปลุกสวีจิ้งน้อยด้วยคุณชายน้อยอย่าเพิ่งหลับได้หรือไม่เจ้าคะให้คุณชายเล่านิทานให้มากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยหลับไม่ได้หรือเจ้าคะ สวีเจียเห็นคำพูดพวกนั้นจากแววตาของแม่นมทั้งสองเขาก็มุมปากกระตุกรู้สึกจนด้วยคำพูดจริงๆคุณชายมิคิดจะเขียนเป็นหนังสือหรือเจ้ากาบ่าวว่าจะต้องมีคนแย่งกันซื้อหนังสือของคุณชายแน่ๆเลยเจ้าค่ะแม่นมฟางพูดขึ้นมาสายตาก็จ้องสวีเจียด้วยความคาดหวังแฝงความอ้อนวอนด้วยคิดว่าเมื่อเขียนขายแล้วตนเองนั้นจะได้อ่านอย่างจุใจ ไว้รอข้ามีเวลาก่อนก็แล้วกัน ยุคสมัยนี้เทคโนโลยีสิ่งพิมพ์ยังไม่มีเขียนหนังสือขายเป็นเล่มนั้นใช้เวลานานได้เงินน้อยสวีเจียไม่อยากลงแรงทำเหอจิงกุ้ยท่านมาทำอะไรที่นี่แต่เช้าสวีเจียหรี่ตามองคนที่เดินเข้ามาหาเขาถึงในห้องครัวโดยที่มีแม่นมฟางเป็นผู้เดินนำเข้ามา เหอจิงกุ้ยได้ยินคำถามของสวีเจียเจ้าตัวก็ยิ้มประจบฮูหยินกำลังทำอาหารเช้าหรือขอรับแหมข้าน้อยมาได้ตรงจังหวะพอดีเลยเชียวข้าน้อยกำลังหนักใจกับอาหารเช้าของนายท่านอยู่พอดี เหอจังกุ้ยพูดเป็นในในในว่าให้สวีเจียทำอาหารเช้าเผื่อเจ้านายของตนเองน่าสิ สวีเจียมปากกระตุกพวกท่านเห็นข้าเป็นแม่ครัวส่วนตัวไปแล้วหรือสวีเจียเลิกคิ้วขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงขึ้นจมูกเหอจิงกุ้ยได้ยินคำพูดของสวีเจียก็รีบร้อนปฏิเสธทันที ฮูหยินกล่าวหนักไปแล้วไหนเลยฮูหยินจะกลายเป็นแม่ครัวส่วนตัวไปได้ฮูหยินเป็นแม่ของบุตรชายของนายยอท่านต่างหากละขอรับจริงสิฮูหยินนายท่านคิดถึงคุณชายน้อยเป็นอย่างยิ่งขอรับจึงหวังว่าฮูหยินจะพาคุณชายน้อยไปให้นายท่านอุ้มบ้างขอรับ สวีเจียได้ยินคำพูดของเหอจังกุ้ยก็หัวเราะในลำคอแล้วเลิกคิ้วพูด นายท่านของเหอจิงกุ้ยคิดถึงลูกก็มาหาเองสิเหตุใดต้องรอให้ข้าอุ้มไปด้วยช่างไม่มีความพยายามเลยแม้แต่น้อยสวีเจียพูดเสียงสูงก่อนจะชะงักไปดูเหมือนว่าเขาจะเสียรู้นะคนเจ้าเล่ห์นั้นหลอกให้เขาอนุญาตให้เจ้าตัวเข้านอกออกในที่นี่ได้ตามต้องการ ฝั่งเหอจังกุ้ยเมื่อได้ยินคำพูดของสวีเจียเขาก็ยิ้มดีใจออกมาอย่างไม่ปกปิดเลยแม้แต่น้อยแล้วยังพูดประโยคที่ยืนยันว่าสวีเจียพลาดไปแล้วจริงๆออกมา ในเมื่อฮูหยินอนุญาตแล้วข้าน้อยจะรีบไปรายงานนายท่านขอรับเหอจิงกุ้ยพูดบอกแล้วก็วิ่งออกไปทันทีสวีเจียอ้าปากจะเรียกรั้งเอาไว้ก็ไม่ทันแล้วทว่าเหอจิงกุ้ยวิ่งไปได้ไม่ทันไรก็วิ่งกลับเข้ามา ฮูหยินด้วยความคิดถึงฮูหยินและคุณชายน้อยนายท่านจะต้องรีบมาที่นี่เป็นแน่รบกวนฮูหยินทำอาหารเช้าเพื่อนายท่านด้วยนะขอรับ เหอจังกุ้ยพูดจบแล้วก็วิ่งออกไปอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ยังวิ่งเร็วกว่าครั้งที่แล้วด้วยสวีเจียถลึงตาตามหลังเหอจิงกุ้ยครั้งหนึ่งก่อนจะยอมทำอาหารเพื่อนายท่าน ช่างเถอะมาเยือนถึงที่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เดี๋ยวให้คนออกไปประโคมข่าวสักหน่อยก็แล้วกันนายท่านของโรงหมอเฉิงชุนติดใจรสชาติอาหารที่ทำจากปลาเป็นอย่างยิ่งถึงขนาดลงมาจากหอคอยแขกหมายถึงลงมาจากโรงหมอเฉิงชุนเพื่อมากินอาหารถึงที่ใช่สวีเจียคิดประโยคพาดหัวข่าวเอาไว้แล้ว สวีเจียมองคนที่สวมหน้ากากสีดำปิดใบหน้าชิกบนของเจ้าตัวเอาไว้เจ้าหมอนี่ก่อนหน้านี้ยังสงสัยอยู่ว่าเหตุใดทำไมถึงเอาแต่เก็บตัวอยู่ในโรงหมอที่แท้แล้วเมื่อออกไปข้างนอกต้องสวมหน้ากากปิดบังใบหน้านี่เองและที่สวมหน้ากากนี่ด้วยเหตุผลอะไรหลักกลัวใบหน้าหล่อเหลาของตนเองนำมาซึ่งความยุ่งยากหรือกลัวศัตรูจะตามหาตัวเจอ เมื่อคิดถึงเหตุผลข้อหลังสวีเจียก็เกรงตัวเล็กน้อยถ้าเป็นอย่างหลังจริงคนผู้นี้ก็นับได้ว่าเป็นตัวปัญหาเลยนี่หากเขาคิดอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขต้องหลีกหนีคนคนนี้ให้ไกลเฮ้อแต่ก็เหมือนจะไม่ทันแล้วในเมื่อลูกก็มีด้วยกันแล้วสวีเจียคิดแล้วก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงสวีจวนที่บัดนี้ไม่รู้ ว่าได้เดินข้ามแม่น้ำลืมเลือนได้ดื่มน้ำแกงยายเมิ่งแล้วหรือยังสวีเจียคิดถึงคนที่จากไปแล้วแต่แล้วเขาก็ถูกดึงความสนใจกลับมาเพราะเสียงกระแอมไอในลำคอของคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าแต่กลับถูกเขามองข้ามสวีเจียมใบหน้าที่แม้ว่าจะถูกปิดบังชีกบนด้วยหน้ากากอัปลักษณ์ทว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้ความหล่อเหลาหน้ามองของอีกฝ่ายหายไปเลยสักนิดเดียวกลับกันมันยิ่งเพิ่มเสน่ห์ทำให้เจ้าตัวดูน่าค้นหาและน่าท้าทายมากยิ่งขึ้นไปอีก สวีเจียไม่รู้ว่านับตั้งโตะที่เล่อชวนใส่หน้ากากเช่นนี้ไปปรากฏตัวยามที่ต่างๆมีเพียงสวีเจียนี่แหละที่รู้สึกว่าน่าค้นหาเพราะคนอื่นๆนั้นหวาดกลัวจนตัวสั่นและรีบหลบหลีกให้ไกลแม้แต่คนที่ปกติจะชะไม้ชายตาให้เสนาบดีหนุ่มแห่งกรมพระคลังอยู่ตลอดก็ตาม สามีท่านมาถูกจังหวะพอดีเชียวสวีเจียพูดด้วยรอยยิ้มหวานทว่าน้ำเสียงกลับแฝงความเชื่อเฉือนเอาไว้อย่างชัดเจนคนหน้าหนาแค่หมายถึงคนที่หน้าตาหล่อเหลาแม้ว่าจะถูกพูดเชื่อเฉือนแบบนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าแต่ยังใดใบหน้ายังคงรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ได้เดินแผ่นหลังเหยียดตรงเอามือไขว้หลังไปนั่งลงยังโต๊ะอาหารอย่างไว้ ตัว หมายถึงหากดูเผินๆน่านะแต่หากสังเกตสักนิดก็จะเห็นว่าฝีเท้าของเจ้าตัวนั้นเร็วรี่ราวกับว่ากลัวนั่งช้าไปสักนิดก็จะทำให้กินอาหารได้น้อยลงกว่าเดิมสวีเจียเห็นว่าอีกฝ่ายไม่เปลี่ยนสีหน้าเขาก็แค่นเสียงในลำคออย่างไม่สบอารมณ์นิดหน่อยแต่พริบตาต่อมาก็เก็บสีหน้าได้เป็นอย่างดีหันไปบอกให้ไปหยีตีและไปชานนำอาหารขึ้นโต๊ะแล้วก็ขอให้แม่นมเมิ่งไปอุ้มเจ้าก้อนแป้งของเขามา เมื่อสวีจิ้งน้อยถูกอุ้มมาวางไว้บนเก้าอี้ที่สวีเจียทำให้เจ้าเด็กตัวน้อยโดยเฉพาะสายตาของเล่อชวนก็ละออกจากอาหารหน้าตาน่ากินบนโต๊ะไปยังเจ้าก้อนแป้งตัวน้อยเจ้าเต่าวน้อยเองก็ดูเหมือนว่าจะจำคนที่สวมกำไลหยกล้ำค่าให้ตัวเองได้จึงได้ส่งเสียงอ้อแอใส่ทั้งยังชูแขนขึ้นคล้ายจะต้องการให้อีกฝ่ายอุ้มด้วย เล่อชวนก็ยื่นมือจะไปอุ้มมาทว่ายังไม่ทันจะได้ถึงตัวเด็กน้อยเสียงของแม่เด็กก็ดังขึ้นก่อนอย่าเพิ่งอุ้มเขาเล่นถ้าอุ้มเขาเล่นตอนนี้เขาจะไม่กินข้าวสวีเจียพูดน้ำเสียงเข้มงวดขึงขังโดยไม่รู้ตัวเล่อชวนเองก็ดึงมือกลับไปอย่างรวดเร็วแบบไม่รู้ตัวด้วยเหมือนกัน เหอจังกุ้ยที่ยืนทำตัวเป็นพ่อบ้านอยู่ด้านหลังผู้เป็นนายก็สังเกตเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างชัดเจนสายตาที่ ทอดมองสวีเจียนั้นจึงมีความเลื่อมใสจนแทบจะเหมือนเห็นแทบเชียนแล้วสวรรค์ฮูหยินช่างมีฝีมือน่าเลื่อมใสเสียจริงทำให้นายท่านเชื่อฟังได้ด้วยแน่นอนว่าเหอจังกุ้ยได้แค่ชื่นชมอยู่ภายในใจเท่านั้นไม่กล้าพูดออกมาหรอก กลัวว่าจะได้กลืนลิ้นของตัวเองจริงๆฝั่งสวีเจียก็ไม่รู้ความคิดของเหอจิงกุ้ยหรอกเขากำลังพอใจกับการที่เจ้านายของเหอจังกุ้ยรับฟังคำพูดขาองค์เขาสวีเจียไม่ได้พูดอะไรกับเล่อชวนอีกหันไปหาเจ้าตัวน้อยดึงเก้าอี้เด็กให้เข้ามาใกล้ตัวเองมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ป้อนอาหารให้จิ้งน้อยได้ถนัดเช่นปกติ เล่อชวนมองคนที่ลงมือป้อนข้าวให้เจ้าตัวน้อยแล้ว โดยที่ไม่แม้แต่จะสนใจเชิญเขาให้ลงมือกินเขาก็ขมวดคิ้วอยู่ชั่วครู่หนึ่งก่อนที่จะยอมขยับมือทว่าเล่อชวนตักอาหารเข้าปากได้ไม่กี่ครั้งก็วางมือ นายท่าน เหอจิงกุ้ยเรียกเจ้านายของตนเองด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายนั้นวางมือจากอาหารแล้ว อาหารไม่ถูกปากหรือไม่น่าจะใช่นะฮูหยินฝีมือทำอาหารนั้นสูงส่งเมื่อวานนายท่านก็รับประทานจนไม่เหลือแม้แต่น้ำแกงสักหยดไว้ให้เขาเห็นได้ชัดว่านายท่านโปรดปรานรสมือของฮูหยินเป็นอย่างยิ่งเช่นนั้นแล้วเหตุใดวันนี้จึงได้รับประทานน้อยนักเล่า เหอจังกุ้ยคิดอย่างแปลกใจฝั่งคนที่ทำให้คนอื่นสงสัยก็ไม่ได้พูดอะไรดวงตาคู่คมมองไปยังคนที่เอาแต่ป้อนข้าวให้เด็กน้อยแต่ไม่แตะถ้วยข้าวของตัวเองเลยสักนิดเดียวเหตุใดจึงไม่ให้แม่นมป้อนเล่อชวนถามอย่างแปลกใจเพราะตั้งแต่ที่จำความได้ตนเองนั้นก็เติบโตมาจากการดูแลของแม่นมที่อยู่ข้างกายไม่ว่าจะอาหารการกินหรือเสื้อผ้าล้วนแล้วแต่แม่นเป็นคนดูแลจัดการโตขึ้นมาหน่อยจึงได้มีบ่าวรับใช้ข้างกายส่วนมารดาและบิดาหน้าหรือทั้งสองคนนั้นล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ต้องทำทั้งนั้นมิมีเวลามาสนใจป้อนข้าวป้อนน้ำ ตนเองหรอก ทางฝั่งของสวีเจียเมื่อได้ยินคำถามของเล่อชวนก็ขยับปากพูดตอบอย่างเป็นธรรมชาติว่าข้าอยากทำเองเด็กน้อยจะมีช่วงเวลาให้เราป้อนข้าวได้สักกี่ปีกันเชียวสวีเจียพูดมือก็ตักจกเนื้อนุ่มที่เขาเคี่ยวเองกับมือเข้าปากเล็กๆที่อ้ารอแล้วสวีเจียนั้นเพลิดเพลินอยู่กับการป้อนโจ๊กให้เจ้าตัวน้อยที่กินเก่งขึ้นเยอะมากทำให้กว่าจะมีอารมณ์ไปสนใจคนอื่นก็ตอนที่ป้อนโจ๊กให้เจ้าตัวน้อยจนอิ่มแล้วและให้แม่นมพาเจ้าตัวน้อยไปอุ้มเดินเพื่อให้เรอหึมเหตุใดท่านจึงกินเพียงแค่นั้นเล่าสวีเจียถามอย่างแปลกใจเมื่อเห็นว่าข้าวในถ้วยของเล่อชวนนั้นยังเหลืออีกมากดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะแต่ต้องไปเพียงไม่กี่คำเท่านั้นสวีเจียถามแต่เล่อชวนไม่ตอบเล่อชวนหยิบตะเกียบขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่วางไปก่อนหน้านี้ก่อนจะคีบอาหารในจานตรงหน้าใส่ถ้วยข้าวของสวีเจียจากนั้นก็คีบอาหารให้ตัวเองอย่างเงียบๆสวีเจียนิ่งไปกับการกระทำของเล่อชวนและพริบตาต่อมาเขาก็คาดเดาเหตุผลที่อีกฝ่ายวางตะเกียบก่อนหน้านี้ได้ริมฝีปากบางสวยแย้มยิ้มอย่างไม่รู้ตัวเหตุใดท่านยังอยู่ที่นี่ล่ะสวีเจียพูดถามคนที่นั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาหลังจากที่กินมื้อเช้ากันเรียบร้อยแล้วสวีเจียก็นึกว่าอีกฝ่ายจะกลับไปทว่าอีกฝ่ายนอกจากจะยังไม่กลับแล้วยังอุ้มเจ้าตัวน้อยมาด้วย เล่อชวนไม่ได้พูดตอบคำถามสวีเจียทว่าลุกขึ้นยืนไป ที่หลังโต๊ะทำงานของเจ้าตัวดวงตาคู่คมมองไปยังสมุดบัญชีที่สวีเจียกำลังจัดการอยู่ตอนแรกนั้นเสนาบดีหนุ่มจากกรมพระคลังนั้นเพียงแค่มองเท่านั้นแต่เมื่อลองอ่านและทำความเข้าใจดูดวงตาคู่คมที่ปกติแล้วจะลุ่มลึกอยู่เป็นนิดก็พลันเปลี่ยนเป็นแปลกใจและสนใจ วิธีการทำบัญชีเช่นนี้ฮูหยินไปเรียนรู้มาจากที่ใดเล่อชวนพูดถามในใจนั้นก็ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะไม่แย่งสมุดบัญชีของอสวีเจียมาดูให้ชัดเจนและดูให้ละเอียดจนถึงเส้นสายของตัวอักษรสวีเจียเห็นท่าทางของเล่อชวนเขาก็ไม่ได้แปลกใจเลยสักนิดเพราะว่าวิธีการทำบัญชีของคนยุคนี้จากที่เขาดูจากสมุดบัญชีของเล่อชวนก็พบว่ามันไม่ได้มาตรฐานเลยแม้แต่น้อยเมื่อเทียบกับยุคของเขาทั้งยังดูยากยิ่ง สวีเจียเงยหน้ามองคนที่อุ้มเจ้าตัวน้อยอยู่ทางด้านหลังของเขาจากนั้นก็พูดตอบวิธีการเช่นนี้มีเพียงข้าผู้เดียวเท่านั้นที่ใช้ไม่ได้โกหกเลยนะแค่พูดไม่หมดว่าหมายถึงในยุคคนนี้ข้าดูได้หรือไม่เสนาบดีหนุ่มจากกรมพระคลังพูดถามดวงตาจ้องมองสมุดบัญชีของสวีเจียอย่างร้อนแรง เห็นแววตาของเล่อชวนแล้วสวีเจียก็ลอบยิ้มขำก่อนจะพูดตอบถามดวงตาจ้องมองสมุดบัญชีของสวีเจียอย่างร้อนแรงเห็นแววตาของเล่อชวนแล้วสวีเจียก็ลอบยิ้มขำก่อนจะพูดตอบหากท่านสนใจข้าจะสอนท่านก็ได้แต่ว่าแต่ว่าอันใดแต่ว่าต้องมีค่าครูน่าสิข้าคิดไม่มากเห็นแก่ว่าท่านเป็นพ่อของลูกยกร้านนี้ให้ข้าก็พอ